ป๋อมแป๋มเล่าประสบการณ์จริงเคยถูกเพื่อนโทรตามตีสองให้ช่วยประกันคดีเมาแล้วขับ กลายเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ที่หลายคนพูดถึงหลังในรายการ ปูเสื่อรอ พิธีกรสุดแซ่บอย่างป๋อมแป๋ม นิติชัยชิตธรออกมาเล่าถึงประสบการณ์จริงของตัวเองระหว่างการพูดถึงกรณีข่าวดังของนักแสดงสาวมารีเบรินเนอร์ ที่ถูกแจ้งข้อหาเมาแล้วขับและปฏิเสธการเป่าแอลกอฮอล์ เมื่อมีคนถามขึ้นกลางรายการว่า มารีเมื่อคืนไม่ต้องนอนห้องขังเหรอ ป๋อมแป๋มก็ไม่รอช้าแชร์เรื่องราวเรียวๆจากชีวิตจริงทันทีว่า ประกันตัวได้สองหมื่นฉันเองไม่ได้ขับรถ แต่เมื่อก่อนเพื่อนชอบโทรมาตอนตีสองตีสามบอกให้ช่วยมาประกันตัวหน่อยเราก็ไปนะแล้ว พอรุ่งเช้าก็ต้องไปศาลต่อเพื่อรับข้อกล่าวหาจะได้ไปบำเพ็ญประโยชน์หรือรับโทษตามที่กฎหมายกำหนด ด้านเพื่อนซี้สายฮาอย่างปิงปองธงชัยก็เสริมประเด็นสำคัญว่า ไม่ใช่ว่าเป็นดาราแล้วจะรอดนะทุกคนก็ต้องเจอกระบวนการเหมือนกันหมด ไม่ว่าจะดังหรือไม่ก็ตาม งานนี้เรียกว่าเป็นทั้งการเล่าประสบการณ์ตรงที่แซบและสะท้อนมุมมองจริงจังว่าไม่ว่าใครจะมีชื่อเสียงมากแค่ไหนกฎหมายนั้นเท่าเทียมสำหรับทุกคน